นี่แหละทุกคน ป้าทุกคนเนาะปลูกผักก็ยังปลูกเสื้อเฮือน น้องอันอยู่บ้านเฮานี้บ่มีสัญญาณเนาะ บ่มี เฮ็ดไห้อยู่กันเลย เฮ็ดไห้อยู่กันเลย ใกล้บ่ ใกล้ สุดอยู่นี้เลยเนาะ สุดอยู่นี้เลย มีแต่ออกแต่เส้นนี้เนาะออกไปห้า ออกไปห้าทางย่างกับประมาณ อ้าวอันนี้คือ เอฟ ซี ฝากมาเฮอเนาะ <laughs> อย่าให้คนละอันอ้าวบ่มี ว่าเนาะจุงควายไปเหือนเนาะ <laughs> นี่ ข้าก็ไปฟูมขี้น้ำมาเนาะ <laughs> โอ้คัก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  สบายดีทุกคนเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศหมดทุกคนเลยทุกคน แล้วมื้อนี้บ่าวเสียงก็จะมีโอกาสที่ แวะเข้าบ้านลึกลับที่สุด เป็นบ้านลึกลับของเมืองซำเตอบ้านหนึงก็เว้าไลทุกคน เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยเอิ้นชื่อบ้านห้วยสายเมืองซำเตอทุกคน แต่บ่าวเสียงก็ยังบ่ทันได้เข้าจักเทื่อ แล้วก็มื้อนี้เนาะก็คือวันที่ วันที่ สาวเนาะวันที่สาวของเดือนห้าทุกคน วันที่สาวของเดือนห้าสองพันสาวสามทุกคนเนาะในมื้อนี้บ่าวเสียงก็จะขี่รถจักรเนาะรถจักรของบ่าวเสียง แล้วก็มีเครื่องหน่อยนึงทุกคนเนาะเป็นน้ำบ้านอาจจะเขาเห็นเด็กน้อยก็จะ แจกให้เข้าเจ้าเนาะแล้วก็จะเขาบ้านนี้ทุกคนเขาเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าแล้วก็เขาเบิ่งว่าเป็นแนวเลยเนาะบ้านนี้แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปแนวเดือได้เนาะก็มีไฟฟ้าซื้ออยู่เนาะมีสายไฟฟ้านี่เล้งไปในนี้ทุกคนเนาะแล้วก็จะไปเป็นทางดินแดงเขาทุกคน ก่อนจะเข้าปากทางนี่ก็มีมีขั้วทุกคนเนาะขั้วเป็นจังซี่เลยเนาะ เขาจะเฮ็ดขั้วนี้เพื่อว่าบ่ให้สัตว์หรือตัวงัวเขาจะเอาออกมาได้เนาะเนี่ยเขาก็หัวล้อมหมด นี่เนาะ ไปเป็นเอาเลยนั้นทุกคนก็ไปติดตามนำกันทุกคนก็จะไปก่อนจะไปเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเลยไปกดติดตามกด กระลิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อรับชมคลิปดีๆงามๆแบบนี้ให้ ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะอย่าลืมไปกดติดตามไว้เด้อทุกคนเนาะเอาไปติดตามนำกันเลยทุกคนเดินทางนำกันเลยไป บ้านนี้ตามที่บ่าวเสียงได้ถามเขาเจ้านี่ก็จะมีระยะทางเขาฮอดบ้านนี่ก็สี่ลักทุกคน ก็บ่ใกล้เนาะสี่ลักหรือว่าสี่กิโลเมตร เนาะ สี่ลักหรือว่าสี่กิโลเมตรจะเขาเขาในฮอดบ้านเขาเจ้า ไปกลับออกมาฮอดทางย่างนี่ก็แปดลักทุกคนก็จะได้ซื้อ ซื้องบประมาณเดินการเดินทางทุกคนเนาะเพราะว่าเดินทางแต่เฮือนบ่าวเสียงมานี่ก็โอ้ เกือบสาวลักแล้วเนาะเกือบสาวลักที่ขี่มานำทางผู้ย่าง แต่ตอนนี้ก็เดินทางไปทาง ดินแดงทุกคนเนาะยังบ่มียังบ่เป็นทางงามเทื่อ โอ้มีทุ่งนาได้ได้ทางนี้เนาะทุกคน มีทุ่งนามีควายมีงัวมีควายไล่อยู่เขตนี้ก็จะเป็นเขตปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนาะมาเขาเจ้ามาอยู่เป็นสนามเลยได้ทุกคนอันนี้นะเขาเจ้าจะมาอยู่ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่นะไปเหือนเนาะ <laughs> นี่โอ้ควายตุ้ยดีเนาะงามที่งามว่าทุกคนงามควายเขาเจ้าปล่อยตามธรรมชาตินี่เลยเนาะอืมอ่าถ้าก็ไปฟูมขี้น้ำมาเนาะ <laughs> โอ้คัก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 ปึ๊บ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 นี่ก็คือทุ่งนาเนาะทุ่งนาที่เรียบใส่ฟูเขาเกี่ยมจะไทยเลยเนาะเกี่ยมจะไทยแล้วก็เขาว่าบ้านกาอะไรหรือว่าเขาตกกาอะไรเนี่ยนะเนาะคืนเนี่ยโอ้ประมาณสองข้อมือเลยเนี่ยเขี้ยวเลยเนาะโอ้นานี่ก็เป็นนาตามหอมติ้นฟูเลยเนาะแล้วก็มีเที่ยงนาแล้วหัวนาเขาเจ้าก็จะซื้อแตะแบบนี้เนาะแตะไม้ไฟมาซับจะซื้อแบบนี้เลยเออเก็บจะฮอดหวานแล้วทุกคนเอ้ยเนาะระยะทางเราผ่านมาเนี่ยก็มีทุ่งนาเนาะมีทุ่งนาทุ่งนาคันไร่ทุกคนไปตามห้วยแคมห้วยแคมห้องเนาะเขตบ้านห้วยทรายเมืองซัมเตอร์แขวงหัวพันเนาะนี่ก็คือบ้านนี้แล้วก็มีโอ้มีห้วยน้ำเนาะแต่กาน้ำช่วงนี้น้อยแล้วก็มีทุ่งนางัวควายเขาเจ้าก็จะปล่อยตามนี้แหละปล่อยตามทุ่งนานี่เลยตามทุ่งนาตามป่านี่เลยว้าสวนผักเขาเจ้านี่ โอ้ยเราเขาเนาะโอ้โหแล้วโอ้ทางนี้ก็มีห้วยน้ำว้าหมูน้อยงามแท้โอ้งามแท้หมูน้อยหมูน้อยว่าเขาจะจะปล่อยตามในนี้เลยเดี๋ยวนอนทางนี้ก็มีบ้านเขาจะหัวเนาะเบอร์ตะมู่เขาแล้วก็มีหัวฮอดแล้วฮอดแล้วว้าทักทายอีก <laughs> ทักทายว่าเสียง <laughs> สบายดี
เออสบายดี
เออ <laughs> ว้าหูเอาน้องเลยว่ะเอาน้องเนาะ <laughs> ไอ้น้อยกูเอียน้องเออเขาเก่งแท้เนาะเอาน้องเธอแม่เนาะ
นั่นแม่น้อง
<laughs> บ่แม่นน้อง
น้องล้าน
ล้านว่ะ
เออ
ปลาลูกอายเนาะ
เออ
น้อยๆก็ฮูหูเอียน้องป้าน่าฮักแต่เนาะมาเบิ่งอีดูยามมาอีดูเจ้าขนมเพิ่นนี่น่ะ <laughs> นี่เน่ป้าน่าฮักเนาะไอ้น้อยก็ฮูเอียน้องอ่าเก่งเนาะเอาบ่ปีโป้น่ะอย่าเหอเนาะเอาบ่เอาจับเพิ่นน้องขอบใจได้ขอบใจได้ป่ะ
ไปไป เอาบ่
ขอบใจเด้อว่าบ่
เดี๋ยวนะ
<laughs> น้องเขาเฮียน้องเด้อ
ออกแล้ว
ออกแล้วอ้าวคือว่าออกไวแต่เนาะ
ก็หาหูมันเอาไว้
เขาเขาปอเลย
บ่สิ
ปอซี่เลยออก
โอ้ยอัน
โอ้
แม่โซไปเมื่อเพื่ออยู่ให้หลายเด้อโซสะคืนมาขึ้นมาเด้อคือว่าอยู่กับบ้านนี่บ่มีโรงเรียนอันของซีน่ะ
เอ
แล้วเขาอยู่กนอก
อ อยู่บ้านโลนเนาะเออเนาะเมื่อกี้มาจะเห็นเขาย่างไปนี่
เออเลย เออ
อ่า
เลยบ่มีที่พักผ่อนบ่มีอันห้องพักน่ะเซอเอาวน
โอ้ไอ้น้อยก็ออกโรงเรียนเนาะเนาะ
อันนี้เซอบ่แม่นน้องโซอันเป็นร้านดูเขาอันเป็นเมือง
เออมาอยู่นะมันเขาเจ้าเนาะแม้เรายังอยู่เนาะ
อืมแม่แม่ซะก็อยู่อีกแล้ว
โอ้แม่ก็มาอีกแล้วเนาะ
อืมมาแล้ว
เออห้วยสายของเมืองซำเตอแขวงหัวพันทุกคนเนาะก็เป็นบ้านที่ลึกลับที่สุดเลยเลยบ้านนี้ตั้งอยู่หอมจิ้นฟูนี่เลยนะทุกคนเพราะว่าจะบ่มีทางออกทางนี้มีแต่เส้นทางเดียวนี่แน่
เออ
โอ้โหเนาะ
สุดกำนี้ด
ทุกคนที่ว่าเสียงท่ามเขาเจ้าก็คือเส้นทางนี่สุดอยู่นี้เลยเนาะ สุดอยู่นี้เลย มีแต่ออกแต่เส้นนี้เนาะออกไปห้า ออกไปห้าทางย่างกับประมาณเจ็ดลักเนาะที่เห็นน้องๆนักเรียนย่างไป ป้าเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในบ้านนี่ก็ยังเซอร์วิถีชีวิตแบบบ้านๆเนี่ยทุกคนเนาะยังเป็นแบบหลังเริ่มไล่เลย นี่ก็คือเฮือนเขาเจ้าเนาะเฮือนที่ มุงขาหรือว่าใบมะคอเนาะ ที่ยังเป็นเฮือนแบบ หลังเริ่มแท้ๆเนาะ ยังมีนี่ยังไปเปรั่วเปลิ้นทุกคน สบายดี สบายดี
ป้องหัวดี
โอ้มาอินโอ้
ชอบคุณควาย
สอกอินสอกล้ออิน อันนี้ให้เขาเนาะอันนี้ให้เขาเขาก็ตาก บรรยากาศอยู่ในบ้าน บ้านท่านมีจักครอบครัวเนี่ย
อันสามสิบสาม
สามสิบสามครอบครัวเนาะป้าอุดมสมบูรณ์ทุกคนเอ้ยเนาะ <laughs> ชิยางเลาะก่อน <laughs> บ้านนี้มีน้ำก๊อกนะเนาะน้ำก๊อกเสือทุกคนเนาะ มาทางนี้เนาะป้ามีกี้ตำฮุก <laughs> มีกี้ตำฮุก โอ้มีตอกมีย่างต่างๆทุกคนเนาะนี่ก็เกี่ยมใบมัดหัวนา <laughs> เกี่ยมลงไห้ลงนาแล้วสบายดี
สวัสดี
สบายดีเนาะป้าตำฮุกศีลเนาะนี่ ฮุกศีลเนาะ <laughs> โอ้ ยังเงินมุงมียังมีเงินมุงคาเลยทุกคนโอ้งามเนาะ <laughs> โอ้คักแท้ มุงไว้หมกคอเนาะโอ้คือจีเย็นดีเนาะ ป้า เย็นดีเนาะสบายดีพอหันดีเนาะ มาชมเบื้องบรรยากาศของบ้านห้วยทราย <laughs> บ้านห้วยทรายเนาะ
ไอเดียวมา
ไอเดียวหรอก <laughs> ป้าเหือน งามเนาะยังมุงคายังมุงใบหมกคอทุกคน น้อยมีที่สุด <laughs> แบบเริ่มเก่าแท้ๆเนาะอ่า คัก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  <laughs> ไอเมืองซัมเตอร์ทุกคนเนาะ ว่าเหือนเขาจะอยู่ที่ที่เนาะติดเลย
ที่ธรรมดา
เออ ป้าตำฮูกไล่เลย เขาเจ้าทีไปเวียกไป งานกลับมาแล้ว ป้าหลายคนอยู่ทางนี้น่ะ <laughs> ฮันดีสบายดีไหมทุกคน
พวกมาเน้นไปสั่งซื้อแม่ฮันดี้
เออ ฮันดีฮันดี <laughs> โอ้แล้วเวียกแล้วแน่ ครับ
อยากได้เอาไปเลย
เออ <laughs> ให้บ่เป็นเลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านทุกคนโอ้คัก อุดมสมบูรณ์ บ้านเฮานี่
ไปอิน
บ้านเฮานี่ตำฮูกเอ้เนาะโอ้ยเบิ่งผู้สาวตำฮูกก่อน อันนี้อันนี้อันนี้แม่นโรงเรียนว่ะเนอนี่นะฮอดฮอดห้องเด้อ
กันช้ำดึง
ฮอดโรงเรียนห้องปสาม ป้าเนาะนี่คือโรงเรียนห้องปสาม ฮะฮอดปสี่เด้อออกโรงเรียนอยู่นอกป้าไอ้น้อยนี่ก็ไปอยู่หอพักว่ะ <laughs> โอ้ยังมีเฮือนแบบมุงใบมะคอทุกคนคือจะเย็นดีเนาะ อากาศแบบนี้คือจะเย็นดีเนาะ โอ้ คักคักคักเนาะ
หันมาน่ะ
หันดีหันดี <laughs> โอ้เนาะยัง เศร้าบ่บ่ได้พังดินเนาะเศร้าซะเนาะ เศร้าเอ็ดตังเตียงเด้อว่ะ โอ้โอ้เย็นแต่เข้ามานี้น่ะ ว้าเย็น เย็นดีเนาะ มีลูกสาวเลยว่ะ ป้า
เปิ
ลูกเปอร์ว่ะไอ้นี่น่ะ
อันนี้
ไอ้ไอ้นี่ลูกสาวโอ้เรามีลูกสาวงามเนี่ยแหม่
งามก็งาม
<laughs> ยังบ่มีแฟนที่ลูกสาวนะ มีแล้วสิว่ะ
เทมีในบ้านอ่ะ
อ้าวอันนี้คือ เอฟ ซี ฝากมาเหอะเนาะ <laughs> อย่าให้คนละอันอ้าวบ่มีลืมหรือว่าบัวซะบ่ เออเข้าใจได้ <laughs> เข้าใจได้ เออ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านห้วยทรายเนาะ บรรยากาศโอ้ทุกคนมาเบิ่งเฮือนเขาจะกะอุดมสมบูรณ์แบบ บ้านๆนี่แหละทุกคนเนาะหมู่ งัวควายเขาจะกะปล่อยตามนี้ธรรมชาตินี่เนาะนี่ ตัวงัวเข้าตัวงัวตัวหมูเขาจะเข้ามาบ้านบ่ได้เนาะเพราะเข้าหัวเนาะเข้าหัว เป็นที่ดีเลยนะเนาะเข้ามาบ่ได้ ตำหุกสิ้นเนาะ โอ้แต่ละเฮือนนี่มีหลายกี่สมควรเนาะ สาวเกี่ยวปีโป้อ่ะ เอา เออ เออผู้สาวนี่บ่มีท้อหรือมาท้อซะเนาะ <laughs> ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านห้วยทราย เมืองซัมเตอร์แขวงหัวพันเนาะก็จะเป็นบ้านชนเผ่าลาวลุ่มหมดเลยทุกคน เบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าเขตนี้เนาะก็อุดมสมบูรณ์ เนาะ เบิ่งบรรยากาศแต่ว่าเย็นๆอยู่อยู่ในบ้านเนาะ บ้านนี้ก็จะมีโรงเรียนเนาะโรงเรียนประถมแต่บ่ฮอดแต่ปสี่เนาะ ฮอดแต่ปสามปสี่นี่แหละ เขาเจ้าก็จะบ่ได้ตำเขาแล้วเนาะเขาจะมีโรงสี โรงสีข้าวเนาะ ป้าทุกคน นี่ก็คือเหือนที่ยังเป็นเหือนแบบดังเดิมเนาะเป็นเหือนแบบดังเดิมนี่ยังมุงใบมะคอเนาะป้าเจ้าบ่อยู่เหือนบ่บ่อยู่เหือนเนาะเจ้าของบ่อยู่เนาะเจ้าของบ่อยู่เฮือนบ่อยู่เหือนเนาะอ้าว
มา
เข้าใจได้
ยาน
เอาไหม
ขอบเจ้
เข้าใจได้
เอ็มไปเห็น
สีขาวอันนี้ก็เก็บไปซี่ว่ะเอ๊ะไปเกลือไก่น้องกันซื้อเด้อน้องน่ะซื้อใหม่สาวใหม่ว่ะสาวใหม่เนาะน้องยังเข้าโรงเรียนเนาะอันเนอเข้ามอเลยมห้าเออเอาอยู่โรงเรียนอยู่บ้านโลดเนาะสาวใหม่สีเข้าสีช่องเทือว่ะสีช่องเทือ งามแท้ว่ะมิดเยอะแท้เยอะว่ะเนาะเขาไห้ว่ะเขาหนาว่ะเขาไห้เฮ็ดไห้อยู่กันเลยเฮ็ดไห้อยู่กันเลยใกล้บ่ใกล้เศร้าใหม่สีเขา มาเบิ่งสาวใหม่มาเบิ่งสาวใหม่สีขาว <laughs> สีขาวไปกินอยู่โรงเรียนเนาะ เออคักเนาะเขาไหห้อมทุกคน
มาเอาได้ร่วมกันดิ
ยังฟัดมือว่ะ ยัง ป้าทุกคนเนาะจะพาเบิ่ง เขาที่เขาเจ้าอย่างต้านทุกคนอยู่เขตนี้แหละเนาะนี่ยังเอ็ดหัว ยังเอ็ดว่าเนาะเอ็ดว่าคือแบบลังเริ่มนี่แหละทุกคน ป้าทุกคนเนาะปลูกผักก็ยังปลูกเสื้อเฮือนนี่เลยเนาะโอ้โหสบายเลยน้ำก๊อกก็อยู่นี้เลยเนาะ
เออน้องก็อยู่นี่
ป้าความสะสะดวกสบาย โอ้เขานี่นานได้เฮ็ดได้เนาะเขาที่ว่าต้านเอานั่นนะ โอ
เขาน่าเขาน่าซ่อน
้ เขานาเนาะเขานาที่เขาเจ้าต้านแล้วก็มาตาก ทางเทิงบ้านเขาเจ้าก็มีต้นไม้นะทุกคนต้นไม้แล้วก็มี มีต้นกล้วยต้นหยังต่างๆผลปลูกเนาะ เฮือนเขาเจ้าก็เป็นเฮือนครัวทางนี้หรือว่าเอิ้นจานเนาะ ปลูกฝักหอม กาปลูกอยู่สั้นเทิงเลยทุกคน เขาจะเคาะยันตัวเป็ดตัวไก่ซีบเนาะอันนี้ก็จะปลูกตามนี้เลย ทุกคนเขตนี้เขาเจ้าจะบ่มีน้ำดื่มเนาะที่ว่าเข้ามาค่าย
อืม
เขาก็จะได้ต้มกินเองเนาะน้ำเนาะ
เนาะ
ป้าแนวนี้ก็คักแล้วว่าต้มน้ำกินธรรมดาน้ำกินน้ำลืมนี่แหละเนาะ <laughs> ก็ซื้อน้ำก๊อกเนาะ ซื้อน้ำก๊อกต่อใกล้บ่แม่
ใกล้แท้
โอ้
ลักไปสองลัก
โอ้
สองอ๋อ
สองลักป้ายเนาะ
ไป สามลักอ๋อ
สามลักป้า
น้ำ สุดยอดดีสุดได้ดีได้
แต่ว่าคันผู้เรือบ่ต้มกินดิบก็ได้เลยบ่
เนาะก็แต่เจอเขาใครจะเอามุดแม่จะกินไหลนำ
<laughs> เนาะเออ เนาะ <laughs> แม่นแล้วเนาะ
<laughs> มุด
ป้าผู้สาวปอกนอว่ะทางนี้น่ะ <laughs> มาตามมาเห็นผู้สาวปอกนอว่ะ
ทอง
บ่
นอนจ้า
นอจ้า
ไทยแบบผม
เอ้ยเห็นผู้สาวปองนอนแล้วตอนนั้น
<laughs> เนาะ
ผู้สาวไปเยี่ยมจิ
นี่น่ะสาวอยู่เวียงจันทน์บ่ มีหงซี่มาทุกเฮือนเลยเนาะ
เออ
ป้าบ่ได้ตามเขาแล้ว เบิ่งก่อนนั่งลมผู้สาวหน่อยนึงก่อน เนาะคมนี่เนาะน้องว่าไปหาน่ะ เฟือไป
เขาไม่เชื่อ
ปอกนอจ้านอลันแกงกินแรงเนาะ เออเสียบหลาย ซื้อในละกี่น้องบางกี่นะ
ชื่อยุย
ซื้อนุ้ยเนาะสาวนุ้ยนุ้ย
ยุย
ยุ้ยโอ้สาวยุ้ยสาวยุ้ยอยู่ที่บ้านห้วยทรายเนาะพวกน้อง <laughs> นอลัน แกล้งกินแรงครับมาไอ้จึงกินน้ำเด้อ <laughs> น้องจีแกล้งเป็นผู้แกล้งอ่ะ ผู้แต่งเนาะอ๋อผู้แต่งอ่ะผู้ฮันดีเพาะแต่งแต่งงานแกล้งแบบธรรมชาติอะไรเนาะบ่ซื้อว่าปลาแลก
บ่รู้อะ
บ่ฮู้เลย <laughs> สาวยุ้ยเนาะน้องอันอยู่บ้านเฮานี้บ่มีสัญญาณเนาะบ่มีเลยแม่นบ่โอ้ยอยากแซทหาผู้บ่าวจังได๋เด้อจัง
เดี๋ยวบ่ได้แชท
<laughs> บ่ได้แชทเลย <laughs> ตั้งโต๊ะมีสัญญาณเนาะตั้งโต๊ะน่ะ
มี
หรือว่าหรือว่าติดต่อทางอันตั้งโต๊ะบ่แต่ว่าบางบ่อนมีบ่เฮาไปขึ้นอยู่ป้อมภูบ่อนสูงนี่มีบ่
นี่
โอ้คันเจ้าจุน้องอยากอยากโทรอยากลิ้นโทรศัพท์ก็ไปบ่อนสูงนั่นนะอ่าเนาะแล้วไปใกล้เนาะ
อยู่หน้าอยู่หน้าเต็งนี่ก็มี
โอ้อยู่เทิงนี่ก็มีเนาะ
เออ
เออ
เพราะอินนี่นะกลางคืนน่ะ
<laughs> อ๋อก็คือเนี่ยเป็นหนังอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้โหคัก
สิบเอ็ดสองโมงมีมือมีมือก็ฮอดสองโมง
<laughs> โอ้ลิ้นโทรศัพท์อยู่เลิกแท้เนาะ <laughs>